สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม Alisamagiciantarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะ คนรักเก่าของคุณเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของคุณนะคะ ประจำวันนี้นะคะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ 30 กันยายน 2564 ค่ะ ชาวธาตุลมคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนตุลแล้วก็กุมภ์ค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading นะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานในไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะแม่หมอมีไพ่ทั้งหมด 2 ฝั่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งของคุณนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนรักเก่าของคุณนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้ครบเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการส่องพร้อมๆกันนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยนะคะ ขอดู Main Energy นะคะ พลังงานตัวตนอดีตที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันรวมถึงพลังงาน outcome ของชาวธาตุลมด้วยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณได้เป็น 5 ดาบนะคะ King of Artemis Ten of Wands Five of Pentacles Seven of Artemis The Wild Hunt Four of Artemis Ace of Wands Three of Swords Four of Wands The She มาดูพลังงานในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ คนรักเก่าของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานตัวตนของเขานะคะ ได้เป็นไพ่6เหรียญ10ถ้วย 9ไม้ King of Wands Five of Cups The Sun Ace of Swords Ten of Wands Queen of Swords Five of Pentacles Queen of Pentacles เริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุลมคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่5ดาบ นะคะ 5ดาบเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ช่วงเวลาที่เราเองอาจจะรู้สึก มีความแตกต่างจากคนอื่น มีความแตกต่างในด้านของความคิดเห็น เราเองอาจจะมีพลังงานของการใช้เหตุและผล ใช้ ความคิดตรึตอง ใช้เหตุผลตรรกะในการตัดสินใจ รวมถึงจะเป็นช่วงที่เราเองค่ะอาจจะต้องดีลอยู่กับคนหมู่มาก ซึ่ง คนหมู่มากอาจจะเป็นกลุ่ม อาจจะเป็นคนในที่ทำงาน อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะ แต่ลักษณะของไพ่5ดาบจะเป็นการที่เราอะค่ะ ต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นจุดยืนมุมมองของเรานะคะ ให้ อีกคนนึงค่ะ หรือคนที่เราต้องไปปฏิสัมพันธ์ไปพูดคุยอะค่ะ เขาได้ รับรู้ถึงเหตุผลของเรานะคะ รวมถึงไพ่5ดาบยังสื่อถึงว่าในบางคนเองอะค่ะ มีจุดยืน มี ความคิดของตัวเองค่อนข้างแน่นนะคะ 5ดาบยังสื่อถึงว่าในบางคนเองอะค่ะ ตอนนี้อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอะค่ะ ต้องพูดคุยกับคนหมู่มาก แต่มันจะเป็นการที่ต่างคนต่างมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เป็นการพูด เป็นการคุย แต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดไปในทิศทางเดียวกัน คิดต่างกัน หันหลังให้กันก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงเราเองอาจจะพูดจาตรงไปตรงมา พูดจา โดยใช้ จุดยืนของตัวเองค่อนข้างแน่นนะคะ อาจจะมีการใช้คำพูดตรงไปมากเกินไปก็ได้นะคะ ในบางคนเองเนาะ คนที่พูดคุยด้วยเขาเองอาจจะรู้สึกว่า ทำไมเราพูด ดูรุนแรงจัง หรือว่าอาจจะเป็นการแบบดูตรงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ต่างคนต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ เป็นช่วงของการ พูดคุย brainstorm นะคะ โดยถกเถียงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะ ทีเนี้ย อดีตที่ผ่านมาล่ะคืออะไร อดีตที่ผ่านมามีคิงถือดาบ มี10ไม้ มี5เหรียญ7ดาบ แล้วก็ The Wild Hunt อดีตที่ผ่านมาเจอความสัมพันธ์ที่เราเองอาจจะมีการทุ่มเทนะคะเนาะ ทุ่มเทใจเวลาความรู้สึกค่ะ 5เหรียญมันเหมือนกับเราเองแบบ ได้ทุ่มเทให้เขามากค่ะ จะเป็นการให้ทรัพยากร ให้เวลา ให้ใจ ให้ความรู้สึกก็ได้นะคะเนาะ ทีเนี้ยการทุ่มเทของเราค่ะ มันเหมือนกับเราอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ การแบกรับความรู้สึกด้วยค่ะเนาะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ที่ผ่านมาชาวธาตุลมค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลในตัวเอง รวมถึงใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าอารมณ์และความรู้สึกของเราอะค่ะ 10ไม้เท้ามันเหมือนกับเราแบกความรู้สึกหรือความคาดหวังของเราก็ได้นะคะ เราแบกความคาดหวังของที่บ้าน แบกความคาดหวังของตัวเอง รวมถึง10ไม้เท้ายังสื่อถึงว่าเราเองอะค่ะ มีเรื่องให้ต้องรับภาระเยอะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ 10ไม้เท้าบางคนทำงานหนักหรือว่าบางคนค่อนข้างเข้มแข็ง คนรอบข้างเขามองว่าเราเป็นคนเก่งมีความสามารถค่ะ เราเองอาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึก จนกว่าเราจะ ไม่ไหวแล้วเนาะเราถึงจะพูดออกไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ บางครั้งการเป็นคนเข้มแข็งมากเกินไป ก็ทำให้เราต้องเก็บความรู้สึกหรือแบกอะไรหลายๆอย่างไว้กับตัวเองนะคะ ทีเนี้ย มีคิงถือดาบมี The Wild Hunt แสดงว่า อดีตที่ผ่านมา7ดาบ เราเองอาจจะไปรับไปรู้อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ว่าคนรักอะค่ะทำอะไรลับหลังเราหรือว่ามีอะไรที่เขาแบบไม่ซื่อสัตย์กับเรา หรือเขาอาจจะมีอะไรปิดบังเราอะค่ะ ไม่บอกให้เรารู้เนาะ7ดาบนะคะ เราเองก็เหมือนแบบ ต้องคอยไปสืบไปส่องนะคะ ไปค้นคว้าหาคำตอบนะคะ กับความรู้สึกที่เราเกิดคำถาม The Wild Hunt นะคะ ยังสื่อถึงว่าอดีตที่ผ่านมาในบางคนเองนะคะ เจอความสัมพันธ์ที่ มามาหายหายนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เห็นไหม ตึกอะค่ะ มันถล่มอะเห็นไหมคะ ถูกสายฟ้าฟาดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบางคนนะคะ เจอความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนกับทะเลาะกันบ่อยนะคะ รวมถึง บางทีอาจจะหายจากกันเลย แล้วไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ก็ได้นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันมีการที่เราเองอาจจะไปทุ่มเทมากกว่าเขาก็ได้ แล้วเราแบกรับความรู้สึกหรือความคาดหวังมากเกินไปนะคะ คิงถือดาบจะเป็นลักษณะของคนที่ดูเย็นชาเนาะนะคะ เราเองอาจจะแสดงออกแบบเย็นชา แสดงออกเหมือนไม่สนไม่แคร์เขาก็ได้นะคะ แต่ว่าในใจเราเองก็นั่งเศร้าสร้อยนะคะ อยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ คิงถือดาบจะเป็นลักษณะของคนที่ ถ้าสมมุติว่าคนรักดูไม่ค่อยโอเคหรือว่าไม่ยอมรับในมุมมองหรือจุดยืนของเราเราเองก็เลือกที่จะเดินหันหลังออกมาก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะหันหลังแม่หมอมองว่าเราเองอาจจะได้มีการทุ่มเทนะคะทุ่มเท5เหรียญคือการให้ไปหมดแล้วค่ะเนาะให้จนหมดเนื้อหมดตัวอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็แบบถอยหลังกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองขอ1ใบให้กับคิงถือดาบหน่อยค่ะคิงถือดาบคืออะไร เราเองอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เคยเป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกกันมานะคะเนาะหรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่รู้ว่าจะต้องเลือกยังไงไม่รู้ว่าจะต้องตัดสินใจยังไงนะคะอยู่ในสถานการณ์ของการต้องเลือกค่ะเลือกทางเลือกหรือคน2คนหรือ2ทางเลือกในการตัดสินใจทำให้เราตัดสินใจยังไม่ได้ค่ะแต่ทีเนี้ยการตัดสินใจของคุณก็คือหายออกมาเลยนะคะถล่มกันแล้วก็ เนี่ยตัดนะคะ หนึ่งดาบตัดออกมาเลยนะคะตัดออกมาเลยแล้วก็บางคนนะคะความสัมพันธ์นี้เป็นรักออนไลน์นะคะเป็นรักทางไกลรักออนไลน์เจอกันในโลกโซเชียลนะคะเว็บเดทได้ด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในฝั่งของ คนรักเก่าของคุณนะคะชาวธาตุลมตอนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ย6เหรียญ6เหรียญจะเป็นลักษณะของคนที่ชอบทำบุญเนาะคนรักอาจจะชอบทำบุญหรือชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ6เหรียญยังสื่อถึงว่าตอนนี้ค่ะเขาเองอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นผู้นำที่ต้องดูแลคนที่ มีศักดิ์มีสีมีวุฒิภาวะหรือมีอายุที่น้อยกว่าค่ะเนาะจะเป็นคนที่แบบชอบดูแลคนอื่นก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงหรือมี ยศถาบรรดาศักดิ์สูงต้องมีลูกน้องในใต้สายงานใต้บังคับบัญชาเยอะๆก็จะเป็นลักษณะของคนที่ชอบดูแลคนอื่นนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาชอบทำบุญนะอาจจะต้องมีรายจ่ายเยอะก็ได้นะคะ6เหรียญยังสื่อถึงว่าถ้าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กๆในบ้านนะคะหรือการทำบุญการดูแลคนอื่นๆที่อายุน้อยกว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นลูกๆของเขาได้ด้วยนะคะถ้าใครที่ คนรักเก่าของคุณเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมีลูกแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องที่เป็นช่วงที่เขาต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกๆของเขานะคะ มีรายจ่ายเยอะเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอดีตที่ผ่านมาคนรักเก่าของคุณนะคะเขา ไปเจออะไรมาบ้าง10ถ้วยคนรักเก่าของคุณค่ะบางคู่บางคนอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ10ถ้วยยังสื่อถึงว่าถ้าไม่ได้เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะเป็นลักษณะของคนที่รักครอบครัวนะคะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความสุขในครอบ9ไม้แม่หมอมองว่ามันเหมือนกับเขาค่อนข้างระแวงนะคะอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ เขาชอบมากนะชอบมากรักมากแต่ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันทำให้เขารู้สึกผิดหวังเสียใจ5ถ้วยก็คืออกหักนะคะอกหักจากความสัมพันธ์ที่อาจจะไปเจอรักคนที่มีเจ้าของก็ได้นะคะเนี่ยนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีครอบครัวเขาไปเจอคนรักที่มีเจ้าของแล้วนะคะหรือมีครอบครัวอยู่แล้วคิงถือไม้ทีเนี้ย ด้วยความที่ใจของเขาอะค่ะ มันอินไปแล้วอะมันเหมือนกับรักไปแล้ว อินแล้ว แล้วตัดใจไม่ได้ คือมันมาไกลเกินที่จะตัดใจทีเนี้ย มันทำให้เขาอะค่ะ มีกำแพงเกิดขึ้น แล้วก็มีความระแวงในความสัมพันธ์นึกออกไหมเนี่ย The Sun นะคะThe Sun มันเหมือนกับเขาเองอาจจะไปดีลกับพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดก็ได้ หรือว่าจะเป็นลักษณะของคนที่ เฮ้ยชอบมากแล้วอะ เราหลงรักเข้าไปแล้วอย่างเต็มหัวใจแล้วเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยพอได้ไปรู้อะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้เขารู้สึกผิดหวังเสียใจมากนะคะ5ถ้วยเนาะ ขอขยาย1ใบให้5ถ้วยหน่อย อยากรู้ว่า5ถ้วยคืออะไร ควีนถือถ้วย บางคนเองนะคะ แฟนเก่าของคุณเขาเองอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาจำเป็นต้องเก็บความรู้สึกต้องข่มความรู้สึกเอาไว้ในใจนะคะ จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกได้ทั้งหมด อาจจะเป็นเพราะหนึ่งยังไม่มั่นใจหรือ ปัจจัยภายนอกที่ทำให้เขาจำเป็นต้องเก็บมันเอาไว้ข่มมันเอาไว้อะค่ะเนาะขออีกหนึ่งใบค่ะ3ดาบ แน่นอน3ดาบรัก3เศร้าเรา3คนนะคะเนาะก็เลยต้องผิดหวังเสียใจกลับมานั่งเสียใจในพื้นที่ของตัวเองนะคะ พลังงานของคนรักเก่าของคุณนะคะจะมีพลังงานของชาวธาตุไฟเข้ามาเยอะนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะเดอะซันเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ แม่หมอมองว่าเขาพอเขาได้รับรู้อะไรบางอย่างแล้วเขารู้สึกแบบ หวาดวิตกกังวลใจหวาดระแวงกับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยนะคะเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า และตอนนี้อ่ะคุณเป็นยังไงบ้างชาวธาตุลมค่ะ มี4ดาบ1ไม้3ดาบ4ไม้เดอะชีบางคู่บางคนตอนนี้อาจจะกำลังเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ1ไม้เท้าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราเริ่มต้นมาจากการที่เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจในที่ทำงานนะคะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบ จริงจังอยากจริงจังหรือต้องการจริงจังนะคะจริงจังจริงใจมั่นคงยั่งยืนนะคะอยากที่จะรักและดูแลคนคนนั้นนะคะให้ไปตลอดอยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะมีมากับสีไม้เท้าแสดงว่า เราต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืนนะคะลงหลักปักฐานคุยกันถึงเรื่องของอนาคตนะคะมีอนาคตร่วมกันเห็นไหมคะเข้าสู่พิธีมั่นพิธีวิวาห์นะคะสีไม้เท้าการวางแผนซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นลักษณะของคนที่ต้องเอาจริงเอาจังแล้วอ่ะตอนนี้นะคะถ้าชาวธาตุลมตอนนี้นะคะที่เริ่มต้นความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะแม่หมอมองว่า เราเองอะค่ะก็ค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็เดอะชีเนาะเหมือนกับเราก็ปรับตัวนะคะพยายามเรียนรู้ศึกษาดูใจกันนะคะกับคนนั้นนะคะแต่สมมติว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะมันเหมือนกับ เราเองอาจจะกำลังตามหาใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่ต้องการที่จะ ลงหลักปักฐานกับเราเนาะรักกันไปยาวๆค่ะ ทีเนี้ย ใจเราเนี่ยมันเหมือนกับ บางคนน่ะสามดาบยังรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวในอดีตก็ได้นะคะเนาะสามดาบหรือว่าตอนนี้ที่เราเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยคนคนนี้เขาเองอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ หรือเป็นรักเรา 2-3 คนก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ตอนนี้ที่เราเริ่มต้น การเริ่มต้นที่ต้องการความมั่นคงยั่งยืนยืนยาวนั่นคือความคาดหวังนั่นคือความต้องการของเราถูกต้องไหมคะแต่ทีเนี้ยในความเป็นจริงบางคนเองกำลังไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักเรา 2-3 คนก็ได้ไปเจอคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เขาเองอาจจะมาขายฝันให้เราก็ได้นะคะหรือเขาเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วแล้วเราไปรับไปรู้นะคะก็เลยทำให้เราค่ะรู้สึกเสียใจเสียใจแล้วทำไงอะสี่ดาบ เสียใจแล้วก็ถอยหลังกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเรา แม่หมอมองนะสี่ดาบมันเหมือนกับคนที่ ในอดีตเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ มันไม่ประสบผลสำเร็จและมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องพยายาม บางคนชาวธาตุลมชอบเจอรักซ้อนนะคะเนาะรักที่แบบไปเจอคนที่มีเจ้าของอาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้บางคน ชอบคนนี้ตกหลุมรักคนนี้แล้วคุยกันและสักพักก็เพิ่งรู้ว่าเขาก็คือเขามีแฟนแล้วหรือเขาแบบมีคนของเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะหรือเขาเคยมีครอบครัวอยู่แล้วเหมือนกับเราเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยค่ะตอนนี้เนาะมันเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาเราได้ไปสู้อะไรมาเยอะแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเทความจริงใจชาวธาตุลมเป็นคนรักใครรักจริงนะคะ แต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะเนาะเพราะฉะนั้น สี่ดาบอะค่ะมันเหมือนกับเราเองแบบ เราได้พยายามทุ่มเทที่สุดแล้วค่ะแต่ทีเนี้ยมันเหนื่อย ทีเนี้ยพอเหนื่อยเนี่ยไม่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเจอความสัมพันธ์แบบไหน เราเองอาจจะรู้สึกเข้มแข็งก็ได้นะคะแล้วอาจจะแบบ เริ่มมีเหตุผลมีจุดยืนมี mindset หรือมีมุมมองของตัวเองค่อนข้างชัดแล้วว่าต่อไปเนี้ยคนที่จะเข้ามาจะต้องเป็นแบบไหน เหมือนกับเราจะเริ่มสร้าง standard และเริ่มสร้างมาตรฐานแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย ที่จะกำลังจะเข้ามาเนี่ย ต้องเป็นแบบไหน ถ้าไม่เป็นแบบที่เราต้องการเราเองก็อาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นไปเลยก็ได้นะคะมันเหมือนกับเราสู้มาเยอะแล้วค่ะจนเหนื่อยแล้วไม่อยากจะทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ถ้ามันไม่ได้เป็นไปดังที่ใจเราต้องการนะคะ โดยปกติแล้วชาวธาตุลมค่อนข้างปรับตัวง่ายนะคะแล้วก็พยายามเข้าใจคนอื่นๆด้วยเรียนรู้และเข้าใจคนอื่นๆนะคะไม่ได้เป็นคนที่ยึดแต่ความต้องการของตัวเองเป็นหลักขนาดนั้นเนาะ ทีเนี้ย พลังงานของคนที่คุณกำลังดีอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของเดอะชีเนาะชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าในฝั่งของคนรักเก่าของคุณล่ะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ยหนึ่งดาบ 10ไม้ควีนดาบ5เหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญ ในฝั่งของเขาแม่หมอมองว่าตอนนี้มันเหมือนกับเขาเองอะค่ะอาจจะเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์ที่เคยตัดและเริ่มต้นใหม่เนาะ1ดาบคือการตัดและเริ่มต้นใหม่นะคะ ความสัมพันธ์ที่เจอกันทางไกลนะเป็นโลกออนไลน์นะคะ รักทางไกลรักออนไลน์นะคะเจอกันในโลกโซเชียลมีเดียหรือเว็บเดทนะคะ แต่ทีนี้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันเหมือนกับ เขาเองอาจจะไปเจอคนรักที่มีความต่างกันนะคะในด้านของฐานะหรือสังคมหรือไลฟ์สไตล์หรือครอบครัวนะคะ ความเหมาะสมไม่เหมาะสมนะคะในเรื่องของการเงินสถานะทางการเงินที่แตกต่างกันด้วยหรือมีเรื่องของการเงินที่ทำให้เขาอะค่ะต้องคิดเป็นกังวลใจเนาะ10ไม้มันเหมือนกับเขาค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยนะคะตอนนี้เนาะ อาจจะงานเข้าเยอะหนึ่งนะคะเนี่ย6เหรียญตัวตนของเขาอาจจะมีเรื่องต้องจ่ายเยอะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวรวมถึงการแบกรับภาระเรื่องของการงานหน้าที่การงานหรือความคาดหวังของที่บ้านของตัวเองนะคะ10ไม้เท้าอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เหนื่อยด้วยนะคะเพราะว่า ตัวของเขาอะค่ะค่อนข้างเข้มแข็งในตอนนี้นะคะเหมือนกับเขาเนี่ย เคยผ่านความเสียใจในอดีตที่เจ็บปวดความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมากๆและมันยังคงมีความรู้สึกนั้นอยู่ในใจ ทีเนี้ยมันเหมือนกับเขาเป็นคนที่เริ่มที่จะ เย็นชา มันเหมือนกับเขากลายเป็นคนเย็นชาไปเลยนะในบางคนเองแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะ แบบ รู้สึกเย็นชาไปแล้วอะค่ะเพราะว่าถามว่าทำไมถึงรู้สึกเย็นชาเพราะมันมี5เหรียญมาอีกแสดงว่าตอนนี้เขาก็ยังเสียใจอยู่นะคะไม่ว่าความสัมพันธ์ที่เขาเริ่มต้นมามันต้องเหนื่อยมันต้องพูดต้องคุยต้องสกรีนคนต้องเจอคนหลายๆคนแม่หมอรู้สึกว่าเขาทุ่มเท ลักษณะของคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงหนักแน่นอดทนนะคะรวมถึงเป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วก็ทุ่มเทมากๆแสดงว่าตอนนี้ไม่ว่าอดีตหรือตอนนี้ที่เขาเจอแม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างทุ่มเท5เหรียญคือทุ่มเททุ่มทุนสร้างเลยนะคะให้ใจให้เวลาให้ความรู้สึกนะคะหรือให้ทรัพยากรเงินทองเนาะทีเนี้ยอันเนี้ยอาจจะกำลังรู้สึกว่า ให้อีกแล้วแล้วก็ ต้องมานั่งดูผลลัพธ์ดูแบบ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาปลูกหรือสร้างไว้อะมันไม่ได้เท่ากับที่ใจเขาคาดหวังอะค่ะเนาะทีเนี้ยเขาเองก็เลยเลือกที่จะนิ่งแล้วก็ ถอยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อรอดูสถานการณ์นะคะ ควีนถือเหรียญนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ การงานการเงินนะคะการสร้างรายได้มันเหมือนกับช่วงนี้เขารายจ่ายเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละหนึ่งในสิ่งนะคะที่ทำให้เขาค่อนข้างกังวลกับความสัมพันธ์ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า1นะคะเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครก็ได้นะคะไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นแบบไหนก็ตามนะคะมันเหมือนกับเขายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครเพราะเขามีเรื่องราวในชีวิตส่วนตัวของเขาที่ต้องรับผิดชอบนะคะประมาณนี้ คนรักของคุณนะคะ ถ้าทำงานอยู่นะคะเขาจะเป็นคนที่ทำงานเก่งรวมถึงเป็นคนที่ สู้นะคะเนาะเขาจะเหมือนเป็นคนเป็นนักสู้ที่ มีทั้งบูและบุญอะไรประมาณนี้เนาะนะคะลุยก็ได้ถอยก็ได้นะคะประมาณนี้ ก็ยังคง เหนื่อยอยู่นะคะมันเหมือนช่วงนี้เขาค่อนข้างเหนื่อยแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานเอาคำนะคะของคุณ ชาวธาตุลมนะคะคุณธาตุลมเมถุนตุลกุมปักนี้มีโอกาสที่จะได้ return กับคนรักเก่าไหมคะ สองถ้วย The Empress ว้าว สามดาบ เจ็ดไม้ ควีนถือดาบ ในฝั่งของคุณนะคะแม่หมอรู้สึกว่าเราเองอาจจะยังคงมีความรู้สึกรักและผูกพันให้กับเขาอยู่นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเคยผ่านมาด้วยกันนะคะมันยังคงมีความทรงจำที่ดีต่อกันอยู่นะคะ เราเองอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็คือคนคนนั้นแหละที่เรารู้สึกว่าเขาสามารถเป็นเนื้อคู่กับเราได้หรือเป็นคนที่เราตกหลุมรักและเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแลกันและกันมาซื่อสัตย์ต่อกันหรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่ บริสุทธิ์อะค่ะรักกันโดยไม่หวังผลประโยชน์ฉันรักเธอฉันอยากดูแลเธอไปตลอดชีวิตฉันอยากมีเธอในชีวิตแล้วก็อยู่ด้วยกันไปตลอดนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกอะนะคะ Empress คือคนเขาคือคนที่คุณไม่สามารถลืมได้อะค่ะ ให้หมอรู้สึกงั้นแม้ว่าตอนนี้ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครก็ตามนะคะหรืออาจจะเป็นโสดหรือว่าจะมีใครเข้ามาแต่คนคนนี้ที่คุณมาส่องเขาวันนี้แม่หมอรู้สึกว่า คุณยังคงมองว่าเขาคือคนที่น่ารักคือคนที่คุณยังเก็บเขาไว้ในส่วนลึกของหัวใจเขาคือคนที่น่ารักมากๆตอนที่อยู่ด้วยกันเขาเคยดูแลเราดีมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ เหมาะกับการที่จะเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคุณแม่แม่ของลูกเราพ่อของลูกเราอย่างเงี้ยค่ะเนาะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีอย่างเงี้ยค่ะมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมประมาณนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้าง ใจดีน่ารักมันก็เลยทำให้เราค่ะยังคงรู้สึก รักเขาหรือว่ายังคงมีเขาอยู่ในใจเสมอนะคะ ถามว่าอยากคืนดีไหมแม่หมอก็ยังรู้สึกนะว่าในใจลึกๆเราก็อยากคืนดีกับเขาแต่ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแล้วในฝั่งของคนรักของคุณล่ะคะ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้มันเหมือนกับเขาอะมีกำแพงนะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับ มากับควีนดาบด้วยนะคะเนาะอาจจะเป็นการที่แบบ เขาค่อนข้างมีกำแพงนะคะ ชีวิตตอนนี้ของเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าควีนถือดาบอาจจะเป็นการที่แบบ อยากเคลียร์นะ อยากเคลียร์ อยากพูดคุยนะคะ อยากเคลียร์กับเรื่องราวในอดีต ถ้าจะเข้าไปพูดไปคุยกับเขาเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์นะคะ แต่ว่าถามว่าเขาจะ take action อะไรไหมแม่หมอมองว่าเขาน่าจะไม่มีการ take action ใดๆ จากฝั่งของเขาเข้ามาหาเราอะนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะเข้าไปคือเราอาจจะต้องทลายกำแพงอะค่ะ ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเข้าหาเขาอะค่ะ ประมาณนั้นเนาะ keyword นะคะของไพ่คือ3ดาบ 3ดาบเนี่ย ยังสื่อถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ยังคงมีควันหลงจากเรื่องราวในอดีต อาจจะเป็นรักสามเศร้า หรือถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าก็คือ ความเจ็บปวด มันยังคงอยู่อะค่ะ นะคะ ความเจ็บปวดยังคงอยู่ ความเสียใจยังคงมีอยู่ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าในปักนี้โอกาสที่จะ return กันค่อนข้างน้อยนะคะ ค่อนข้างน้อยมากนะคะ หรืออาจจะไม่ได้กลับมา return กันนะจ๊ะ ประมาณนี้ คนคนนั้นนะคะที่คุณอยู่ด้วยในบางคู่บางคนมีพลังงานของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ หากได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ถือว่าดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ หรือว่าดูไว้เพราะเราอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ